มาแล้วนะครับ แต้มแรกของเราเป็นปลาอะไรกันวันนี้ เอาละรอลุ้น แต้มนี้ครับ โอ้โห แต่ละตัวนี่ เต็มมือเลยนะครับ นี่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 อ่าใจเย็น นั่นแหละ ครับสวัสดีครับคลิปนี้พบกับผมนะครับปลายิ้ม Fishing Thailand ครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาอยู่ที่บึงน้ำกลัดนะครับอำเภอตะพานหินนะครับ จังหวัดพิจิตรครับก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการมาเยือนที่นี่นะครับ ก็มารอลุ้นกันดูครับสำหรับที่นี่ก็จะเปิดให้ตกในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เรามานอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะมาลงเบ็ดกันนะครับถ้ามาพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะที่เต็มเลยนะครับเพราะที่นี่เนี่ยปีไหนเปิดครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบบ่อ ตอนนี้เราก็มาถึง หัวบ่อนะครับนี่ครับ บึงน้ำกลัดนะครับ เรามาเยือนแล้วครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันก่อนครับ นี่ฮะใครมาก็ใช้บริการได้เลย อะไรนะพี่สั่งข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้อีกที ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับ นี่
โจครับ
พี่โจนะครับ
ครัวคันกระดก
ครัวคันกระดก โอเคครับ เครื่องดื่ม อาหารตามสั่งมีพร้อมครับบริการ รอบนี้ ตามสั่งก็มี <laughs> สวัสดีครับ จากบึงแรกมันก็จะเชื่อมเป็นคลองมา เชื่อมเป็นคลองมาหาบึงที่สอง นี่ครับ โอ้มันปลามันไปหากันได้ นี่ครับโอ้โหสำหรับที่นี่ อาหารอาหารการกินตรงนี้มีพร้อมครับนี่ ใครจะใช้ที่นี่มีอาหารตามสั่งพร้อมนะครับ อ๋อครับผม ใครมาก็ใช้บริการได้มีเบอร์โทรตามจุดไหมครับ
ค่ะ
อ๋อมี
นี่ขายไม่คอไม้มี
โอ้โหตาหวานเลยนะ
เอาแล้ว
ฮะ ตรงไหนครับผมขอเบอร์ขอขอถ่ายทำคลิปหน่อย อ๋อนี่ครับ นี่ครับสำหรับใครที่สนใจมานะครับเบอร์โทรตามนี้เลย ระดับระดับแม่ค้าภัตตาคารเก่าแล้วฮะ อันนี้อันนี้ลูกค้าประจำ อ๋อ ครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ นาๆนักตกปลาก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ เข้ามาเยอะเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะ อึกทึกคึกโครมก็น่าดูครับ ครับเดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศด้านข้างนะครับ สำหรับที่นี่ ถ้าใครมาก็จะมี เหยื่อตกปลาบริการด้วยนะครับที่นี่ สำหรับใครจะสนใจเหยื่อนะครับในหิวหูมีหลากหลายเลยครับ นี่และนี่ครับ ตัวเด็ดของเราก็มีครับกรีนฟิช สายปลาจีนก็นี่ครับหัวเชื้อหมวยจ๋าปลาจีนครับตัวนี้หัวเชื้อปลายิ้ม เหยื่อสูตรอื่นมีนะครับนี่ฟินฟ็อกตองเจ แยมโลมีลุงดอนมีนะครับโอเมก้าโอ้โหหัวเชื้อ เลือกเอาครับชอบกินไหนเยอะแยะครับ สำหรับใครที่ จะเข้าหมายนะครับ เหยื่อขาดก็โทรหานี่ครับเจ้าของครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชาเล็กครับ ครับ
พี่ชาเล็กนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับเบอร์อะไรนะ
ศูนย์หกสอง
ครับศูนย์หก
สองหกสามสองสองหนึ่งหกครับ
สองหก โอเคครับเผื่อใครมาแล้วก็โทรหาได้เลยนะครับเบอร์นี้ พี่เข้าไปทุกบึงนะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับก็จะเป็นการตกแบบ ทุ่นลอยนะครับแล้วก็มีหน้าดินด้วย นี่วันนี้เราจะผสมทุ่นลอยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะตกกันพรุ่งนี้เช้า ก็จะมีนี่ครับหัวเชื้อปลายิ้ม สูตรหมวยจ๋าปลาจีนนะครับ หนึ่งกิโลแล้วก็กินฟิตนะครับอีกหนึ่งถุง ประกบกันครับคู่นี้ครับผสมเข้ากันนะครับ ผสมน้ำแล้วก็กะทิเล็กน้อยนะครับใครจะใส่กะทิก็ได้แต่ผมจะเพิ่มความมันอีกหน่อยใส่กะทิ เดี๋ยวเราผสมกันเลยครับสองชุดเลย ตอนนี้ก็ ตีห้ากว่าแล้วนะครับนักตกปลาก็ทยอยกันมา รถนี่วิ่งกันทั้งคืนแล้วครับ เริ่มคึกคัก มาแล้วนะครับแต้มแรกของเราเป็นปลาอะไรกันวันนี้ เอาละรอลุ้น เดี๋ยวรอตักกันครับ ไซส์ตึงเลยทีเดียวนะแต้มเนี้ย
อืมไม่ใช่นะ ใช่หรือ มายกคันนี้คันนึงดิ ใช่วะ
ไม่ หวานเจี๊ยบเลยนะ โอ้โหเส้นนี้มา
ว่ามันเอาไส้หมูมากันเนี่ย ทำไม ดึงดึงขึ้นดิ
อ๋อ
เหลือทางครับ โอ้
มีไปเจ็ดเนี่ยนะ
เนี่ยเหรอ ว่ามันเอาไส้หมูมากันเนี่ยเหรอ
ครับทุกคนตอนนี้ก็หมายสองลงไปแล้วนะครับ ดูบรรยากาศก็ยังเงียบของผมดึงไปทีนึงนะครับ ของง้างเลยโอ้สัตว์ประหลาดที่นี่น่าจะใหญ่ แต่ทุ่นลอยของเรายังดูเงียบๆนะครับ ยังเหลืออีกแขนหนึ่งนี่เดี๋ยวถวายน้ำแดงกันครับ โอ้โอ้ แรงกันนะ
ในที่สุดก็มาจนได้
ของแท้ โอ้ลูกลูกแรกลูกแรกลูกแรกจะไปอีกแล้วแล้วลูกแรกลูกแรกหมุนลูกแรกเลย คันนี้คันนี้คันนี้คันให้ไม่มีทุนเออนั่นนั่นนั่นเสาเลย อยู่ไหม มันเด้งขึ้นมาแล้วอ่ะ
พัน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเพิ่งจะมาพันนี่
คุณหรือหน้าดินเนี่ย หน้าดิน
ดิ
ใช่ป่ะ ขาเล็กกันเนี่ย
อุ้ยใจดีว่ะ ปั๊บสวยงาม
นี่ก็นี่เอาตัวนี้ไปด้วยนี่
เล็กเหรอ โอ้โห
นี่ถ่ายแล้วนี่
โดนแล้วครับ โอ้โห หลุดครับโอ้โหไม่น่าพลาดเลยแค่นี้ โอ้เช็คสภาพตัวเบ็ดครับ ก็อยู่ดีปกติครับ จังหวะมันคงไม่โดนโดนไม่จัง ลุ้นกันไหม จะมาอีกลูกแล้วมาแล้วจะมาหาเราแล้วอู้ลูกสาม โอ้โหนี่ครับผลงาน อีลุงตุงนางเลยงานนี้ มา นี่จัดมาแล้วครับสวยๆครับตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ดู ทรงยังเงียบๆเหมือนกันครับ คนก็เยอะเหมือนกัน ดูทางนี้ครับเป็นไงฮะ เอาไม่อยู่เหรอ โอ้พลาดไปแล้วครับ ขาดไปแล้วเหรอขาดเลยเหรอ เออ จระเม็ด นี่ครับก็ฝั่งนี้ก็พอได้คึกคืนกันนะครับ ดึงกันบ้าง ครับ เราก็จัดมาอีกหนึ่งแต้มหลังจากห่างหายไปนานครับ โอ้เต็มปากเลยรอบนี้ไม่มีหลุด มา โอ้โห จัดไปครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน มันมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จัดไปอีกหนึ่งแต้ม อ๋อ สวยงาม ทีนี้ นี่ก็ตรงนี้ที่หรอ เรียบร้อยครับ มาครับแต้มนี้ครับ โอ้โห แต่ละตัวนี่ ตึงมือเลยนะครับ นี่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 อ่าใจเย็น นั่นแน่ นั่นแน่ เฮ้ยช้อนเข้าไป เรียบร้อยครับ สวยงามนี่พระเอกของเรา เป็นคน จัดมา <laughs> ไปวันนี้เอาไว้ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงยามเย็นนะครับ ผมก็จะลองเฝ้าดูนะครับสักครึ่งคืนดูถ้ามันกินดีก็ เอาเท่าที่ไหวนะครับ แต่ถ้าห่างๆตัวนี้คงจะต้องหลับก่อนครับสำหรับคืนนี้ก็อาจจะ จัดสักห้าคันนะครับสำหรับหมวยจ๋าปลาจีนนะครับ นี่ครับ ยามค่ำคืนก็จะแสงไฟจากทุ่นก็จะสว่างไสว รอลุ้นกันครับสำหรับค่ำคืนนี้ จะมีอาการหรือเปล่า แต่ละคนปักหลักสู้ไม่มีถอยนะครับ ยังอยู่กันครบแถวนี้ ผลงานยามค่ำคืน จัดมาอีกหนึ่งแต้ม โอ้น้องหมวยน้องหมวย น้องหมวยยามค่ำคืน โอเค สวัสดีตอนเช้าครับเช้าวันนี้ มารอลุ้นกันครับ อากาศเย็นด้วยวันนี้ ปลาไม่รู้จะเพี้ยนอีกหรือเปล่านะครับ ดูน้องด้านข้างครับ มาแล้วมาแล้วเขาทำสำเร็จแล้วครับโอ้โห แจ๋ว ได้ได้ละได้ละ นี่ครับน้องหมวยน้องหมวย นี่ดูโฉมหน้าพระเอกเรานี่หล่อเลยครับได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็สายแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บของเดินทางกลับกันครับ บรรยากาศมันก็จะห่างๆตัวหน่อย เพื่อนด้านข้างเขาก็กลับกันหมดแล้วครับ มาชมผลงานกันก่อนครับสำหรับทริปนี้ครับ อืม มันนี่จับตรงนี้ด้วยเนี่ย เอาวางกันจับตรงนี้ ไปพร้อม หนึ่งสองสาม เฮ้ยเหล็กเนี่ยมีเหล็กสมอเรานี่อัน อย่าไปโดนดินจะวางดิน ครับสำหรับทริปนี้ครับ ชุดนี้เลยครับ